มาดูนะครับหน้าร้านวันนี้นี่โอ้โหคนเยอะเลย นี่ โอ้โห ครับ เปิดกันดีดนี่กันดีดกันดีด
ฮะ ได้
นี่วันนี้ผมเพียบเลยพวกคืออะไรพวก
มาซื้อยางไหม
โอ้โหพันน้ำสาวคือยางอีกอะ
แน่นอน
แน่นอนแน่นอนเราอะของแท้ ใครรู้ใครรู้
ไม่จะเป็นยางน็อตอะ มันไม่ได้ยางหรือมันร่วงยางกลมๆอะ
จำไม่ได้วะ
ข้างๆมันมีน็อตด้วยอะที่ตรงนั้นเราไปดู
อันไหนมีน็อตก็เอามีน็อตไปเอาไอ้มีน็อตเออเอาไปเลย
แต่เมื่อวานเนี่ยมันหล่นข้างเลยนะยางอะแต่อันเนี้ยเราไม่เห็น
เออไปฮะ
ไหนมาเลย
ไม่รู้
มาไปแล้วมั้งคะไม่เห็นเดินอยู่อ้าวรถอ้าว
อืมอยู่หลังบ้าน
อ้วน
อ่ะ
เอาไป
เอายางไป
นี่
ไป เลย4 5 90แล้วก็50 100เอา50 90ดีกว่า
50 90กับ
4 5 90หรือจะเอา 50 100 ดี
เปิดไฟ นี่นี่